บ้างไหมล่ะ เฮ้ยแกเจออาจารย์โกเกมั่งไหม อาจารย์โกเกอะไรฉันไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยหรอ ก็ตายนะ เฮือแกนะมันรู้จักอาจารย์โกเก แกจงบอกมันนะว่าอาจารย์โกเกอยู่ไหน ไม่งั้นศพกิเละแน่ เอ้ยเอ้ย หรือว่าอาจารย์โกเกตายแล้วว่าต้องไปหาคุณหมอโชโกะเลยดิก็ต้องรีบฟิกเกอร์ยำกำมอม อ๋อคุณหมอโชโกะครับเอ่ออาจารย์โกเกนี่เอ่อกี่ปีถึงเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วครับ อ๋อ คิดว่าเดี๋ยวคุณหมอจะช่วยนะ แล้วเขาไปโดนอะไรมาเนี่ย ผมก็ไม่ทราบได้เหมือนกันครับแต่ดูแล้วเขาน่าจะโดน headshot headshot นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยหัวเขามีรอยแดงนะครับ ใช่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 หัวกูมีรอยแดงเพราะกูโดน headshot เอือ เออใช่เหรอครับผมคิดว่านะ เดี๋ยวก็คงต้องนานหน่อยนะครับกว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมา เดี๋ยวผมขอรอรออีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับโอเคค่ะเอ้ยไม่ใช่ดิโอเคจ้ะ เดี๋ยวคุณหมอก็ไปด้วยนะ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นฝีมือของ เฮ้ย นี่นี่นี่คุณใครวะเนี่ย ฉันอะชื่อว่า ฮาคาริ รุ่นพี่ของแกไง เอาแล้วถ้า พี่ชื่อว่ารุ่นพี่ฮาคาริแล้วรุ่นพี่ยูตะผมอยู่ไหนอะ มันไปเดทกับลิกะน่ะเดี๋ยวก็จะมาแล้ว โอเคนะ โอเคดิอ๋อพี่ครับเต้นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ฮะเต้นอย่างนั้นเหรอแกคงรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นนักเต้นอ่ะ ใช่ครับผมรู้แล้วผมก็เลยอยากให้พี่เต้นโชว์ ได้ จะดุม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 ดุดุดุเด้งเด้งดุเด้ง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  จุง เป็นไงน้อง โหรุ่นพี่ฮาคาริกระโดด จับตัวด้วยเขาพูดเท่สุดๆไปเลย เออน่าเดี๋ยวไอยูตะจะมาละ รีบๆหน่อยนะ โอเคครับพี่ฮาคาริ สวัสดีฮังคาริ นายมาก่อนฉันแล้วเหรอ เฮ้ย ลูกพี่ยูตะ ฮะอะไรนะ ยูตะเหรองั้นเหรอ แบบถึงนะ ยูตะอย่างนั้นเหรอ เออสวัสดียูตะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เอ้ยลูกพี่ เอ้ยเพื่อนฮาริเออ เออว่าแต่ช่วงนี้มีคำสาปมันโผล่มาเยอะไหมวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ช่วงนี้เข้าไปแหวนเต้นเต้นด้วยดิ อ่าครับลูกพี่ยูตะคือผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ว่ามาเลย ยูจิ คือมันมีตำนานหนึ่งเขาเล่าว่าอาจารย์โกเกตอนนี้ตายไปแล้วเขาโดนผนึกแล้วก็โดนกระทืบโดยริวมิสุคุนะพี่ ฮะอาจารย์โกโจเนี่ยนะโดนริวมิสุคุนะกระทืบตาย ไม่ได้การแล้ว ยูจิครับ ฮาริอะ อะไรล่ะ เราต้องไปกระทืบไอ้รามิงสุคุนะข้อหาทำร้ายอาจารย์โกโจถึงแก่ชีวิต เดี๋ยวต้องมาต่อ อี พี หน้าแน่นอน เดี๋ยวไปเจอกู